All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
ซอยซอยซอย ยังยังยัง
อันนี้
ยังยัง
ทำอะไรเนี่ย
ออกกำลังกายไง
ออกกำลังกาย
ใช่เหงื่อจะได้ออก
ออกแล้ว
เอารดน้ำต้นไม้
เธอคิดว่าเหงื่อเธอมันจะพอรดน้ำต้นไม้เหรอ
โถยังไงมันก็ช่วยรักโลกได้โลกไม่ร้อน
น้ำเหงื่อมันไม่พอหรอกมันต้องน้ำอย่างอื่น
น้ำอะไรวะ
น้ำตา
อ๋อวิ่งต่อวิ่งต่อ
เอ้ย เฮ้ยหน้าคุ้นๆอะ
อ้าวรู้จักเหรออ่ะให้นึกก่อนวิ่งก่อน
เหมือนเห็นในแบบแฟนเพจ
โอ้ยเหนื่อย
น้องเนยรักโลก
เจ๊พาหนูเข้าโรงพยาบาลก่อน
ก็ตราบใดที่แอนยังไปหาน้ำมารดน้ำต้นไม้ไม่ได้เพราะฉะนั้นโลกมันจะร้อนก็นั่งทาครีมกันแดดฟุตตี้ต่อไป
ตายดีกว่า
เจ๊อะเจ๊อะเจ๊อะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวรูมเมททุกคนนะคะวันนี้น้องแย้ก็อยู่กับน้องแอนนี่แล้วก็น้องเนยรักโลก
น้องเนยอ่ะ
เลิศมาก
นี่เจอตัวจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่คือที่แปลกใจอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยไปหามาจากไหนอะ
เก่งมาก
คือนึกออกมาคือเรารู้กันอยู่แล้วไงว่าเพจน้องเนยรักโลกเนี่ยไม่ใช่น้องเนยตัวจริงคือไปเอารูปใครมาก็ไม่รู้อะแล้วนึกออกมาว่าตามตัวยังไง
ใช่ ต้องให้โปรดิวมาตอบคำถามเอาเองแล้วกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเทปต่อไปสัมภาษณ์โปรดิวเซอร์
ไม่เอาไม่อยากสัมภาษณ์เห็นกันทุกวันเบื่อ
อ่ะ เบื่อนะอะ
ใครอยากรู้ก็ไปสัมภาษณ์เอาเองดีไม่ใช่หน้าที่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
20 ปี
ว่าแต่ในรูปอะในรูปคือสมัยไหนเพราะว่าในรูปคือผมประมาณเนี้ยประมาณ
ว้าว
สมัยตอนม.ต้น
มอต้นเอ๊ะหนูไม่เคยเรียนนะหนูเรียนแต่มอต้นมันเป็นโรงเรียนอินเตอร์หรือเปล่ามอต้น
มอต้น
คงงั้นแหละ
อ๋อทุกวันนี้หนูก็ไม่กินผักเพราะหนูเชื่อพี่เนยไงว่าห้ามกินผักเพราะเดี๋ยวโลกร้อนแม้กระทั่งผักใส่ไล่ส่งหนูก็ไม่เคยทำกับใครเลยเพราะหนูก็กลัวโลกร้อน
จะถามน้องเนยว่าน้องเนยเนี่ยอยากจะรู้จักคนที่เอารูปเราไปใช้หรือเปล่าแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
อยากรู้จักสิเพราะเขาทำให้เราดัง
เออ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 ถูก
จริงเดี๋ยวก่อนมีสัมภาษณ์กี่รายการแล้ว
จริงปะ 2 รายการ
2รายการแล้วนะจ๊ะแล้วเล่นหนังยัง
เล่นแล้ว
กำลังจะเล่นหนังแล้วนะจ๊ะ
เรื่องอะไรรักโลกที่คุณรอหรือ next summer ฤดูร้อนหน้าฉันฟื้นอะไรเงี้ย
Next summer <laughs> รอได้ฉันฟื้น
ไม่เกี่ยวจะโดนตีนะ
เราอยากจะบอกอะไรเขา
ก็อยากบอกว่าขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ยังให้ปล่อยให้เขาพูดกับตัวเองก่อนแป๊บนึงอย่าไปขัดเดี๋ยวลน
ค่ะ
โอเคได้
ใช่เพราะผักยังไม่ซึมเพิ่งจะกินมาโอเคตอบต่อ
อ๋อก็อยากรู้ว่าเขาอะตัวตนของเขาอะเขาไม่กินผักจริงหรือไม่แต่ตัวตนเราอะเรากินผัก
แอมว่าไม่จริงว่ะ
หัวสมองเราอะต้องใช้แรงงานต้องใช้ปัญญา
เออ หัวสมองไปยกปูนเนาะ
ปัญญานิรันดร์กูลป่ะ
ใช่แล้ว
ยิงคนละมุกแล้วเวลาเดียวกันมันจะแป๊กนะคะคือคำแนะนำห้ามเล่นในเวลาเดียวกันเพราะมันจะแป๊กทันที <laughs>
โอเคเมื่อกี้เล่นอะไร
ลืมแม่เอาผักให้กินหน่อยดิ
เธอเต็มไหม
โอ๊ย
ใช่แต่
เจ๊ถาม
ความคิดของเธอเต็มไหม
จุก
โอเคเรามาถามกันดีกว่านะคะตอนนี้ขอแฟกทวิตเตอร์แป๊บนึงนะคะ
ทวิตเตอร์ด้วยสีชมพู
ตื้อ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 เสร็จแล้ว
เครื่องปริ้นยังอยู่ว่ะ
เครื่องเดิมด้วยหรือเปล่า
เครื่องเดิมก็โดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันก็ยังอยู่เนาะ
เดี๋ยวเรามาถามคำถามกันดีกว่านะคะว่าน้องเนยตัวจริงรู้สึกยังไงกับสำนวนในทวิตเตอร์นะคะ
ถึง
มีใครเป็นแบบเนยบ้างตอนอาบน้ำที่ไรรู้สึกชื่นใจมีความสุขทุกทีที่รู้ว่าน้ำที่เราอาบเนี่ยจะไหลไปตามท่อแล้วก็ลงสู่ดินเพื่อต้นไม้จะได้เจริญเติบโตได้ต่อไป
เราก็ happy นะว่าน้ำที่เราใช้กลับไปสู่ธรรมชาติที่สวยงามของโลกเรา
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ใช่กลับคืนปล่อยชะนีคืนสู่ป่าไปไกลๆเลยเนยเห็นเพื่อนๆเนยเขาชอบไปซื้อพวกสัตว์เลี้ยงมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกของเราอย่างเช่นซื้อหมามาก็บอกว่าเนี่ย
ลูกสาวลูกชายรักมาก
ลูกสาวอย่างนั้นอย่างนี้ เนยก็เลยสงสัยว่าทำไมไม่ลองปลูกไม้ยืนต้นแล้วก็เลี้ยงเป็นลูกบ้างล่ะคะน่ารักดีออกตั้งชื่อได้ด้วย
บางคนจะกล่อมนอนไม่ได้อะลำต้นมันยาวทะลุเตียงโอ้ลูกแขนพังเลย
ไม่หรอก
กระบองเพชรก็ยังได้เป็นตอขึ้นมาอย่างเงี้ย
นะแบบ โอ้ โอ้ลูกโอ้โอ้ลูกเวลาโอ้ลูกทำไง
โอ้ลูกก็ขึ้นไปนั่งคุยกับ
นั่งคุยกับกระบองเพชรฮัลโหลบองเพชรบองเพชร
กระบองเพชร แปดเนยโดนคนอื่นที่ไม่รู้จักกันเนี่ยด่าทอด้วยคำหยาบคายต่างๆนานาเนยก็โกรธมากแต่พอเนยมานึกอีกทีเนี่ยเนยก็ดีใจที่คนไม่หันไปด่าโลกแล้วหันมาด่าเนยแทน
ดีว่ะจริงป่ะรู้สึกดีไหม
รู้สึกยังไงบ้าง
เราก็รู้สึกดีสิเขาไม่ด่าโลก ไม่เป็นไรหรอกให้เขาด่าไปเถอะเพราะทุกวันนี้ก็มีคนรักเรา
ด่าโลกดีกว่าเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆทำให้เราต้องเสียเงินไปเข้าโรงพยาบาลน่ะ
ใช่ทั้งโรคหืดโรคหอบโรคเอดส์
เอาวะเอ็ดยศ มีเพื่อนถามว่าเนยชอบกินอะไรเนยบอกได้อย่างเดียวเลยค่ะว่า นั่นแปลว่ากินขี้เนยไม่กินผักเพราะว่าเนยถือว่าเป็นการตัดไม้ทำลายป่า
ไม่จริงแต่ถ้าเรารู้ว่าการที่เรากินผักอะแล้วทำให้เราดังอะทีหลังจะเลิกกินแล้ว
ไม่จริง
เดี๋ยวเอาใหม่พูดใหม่1 2 3
ก็
ไม่กินผักทำให้ดังเอาใหม่สิเอาใหม่
เราที่ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าทำให้เราดังอะเราจะหยุดกินผักดีกว่า
นี่อ่ะเข้าใจสักที
เช้าแล้วค่ะทุกคนสูดอากาศยามเช้าเข้าไปลึกๆแล้วอย่าปล่อยออกมานะคะเพราะว่าการที่เราปล่อยอากาศออกมาเนี่ยมันคือการพ่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปทำให้โลกมีคาร์บอนไดออกไซด์มากยิ่งขึ้น
โอ้ยตายแล้ว
เราลองทำกันไหม
อัน1 2 3
โอ๊ยทำได้อ่ะอยู่
ไม่ได้อยู่ยากอยู่ยาก
อยู่ไม่ได
ยาก
อยู่ยาก
้
อ่ะ
ไม่ได้อันตรายนะจริงๆอาจจะช็อกตายได้
มาก ขอทายด้วย
นะ
คือแม่นั่งอยู่แม่หัวเราะแบบบอก
เข้าประเด็นของเรากันบ้างดีกว่าว่าสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าคุณจะขึ้นคานคานอะไรใหญ่ที่สุด
คานไปนู่น
คานอธิกวย
อุ๊บอุ๊บไว้
All together is good. I just wonder if you
คุณไม่มีวี่แววว่าจะได้ไปออกเดท
เออทำไมอ่ะก็แสดงไม่มีคนมาจีบอะสิ
อ่ะถูกต้อง
หรือว่าสังสรรค์กับเพื่อนในวงเล่า
มันเกี่ยวอะไรวะตั้งแต่ที่ผ่านมา ไม่มีผู้ชายที่จะมาเหลียวมองเลยสักคน
อย่างนี้ไม่น่าจะขึ้นคานนะเพราะว่าไปทางไหนก็มีแต่คนเหลียวมองอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยตัว
บอกเฮ้ยตัวอะไรวะ
เพราะเสียงดัง
อะไร
น้องเนยด่าว่าเสียงดังว่ะ
เสียงดัง
จีบไม่ครบ
ใช่
โคบแต่ไม่เอาออกมาใช้หมด
ก็คือสรุปไม่มีผู้ชายเหลียวมองนั่นเองแสดงว่าคุณไม่มีเสน่ห์ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะคะดังนั้น
แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะปลอบใจตัวเองนะว่าแบบยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ย 80แล้วยังไม่มีเหลียวมองอ่ะ
จ้ะ ใช่ ถูก
ก็ไม่ต้องหา
ปง ละนั่งเฉยๆก็ได้วะ
เวลาอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขชอบสันโดษชอบอยู่ในห้องคนเดียวชอบทำกิจกรรมอะไรต่างๆคนเดียวชอบ คนเดียวอะไรพวกนี้
ตบมือคนเดียว
ใช่ตบมือคนเดียว
อย่างแม่หนูไงเฮ้ยไทยอินแม่นี่มาเอากล้องน้ำหลังอะ
แม่โสดเหรอ
แม่โสด
แม่โสดนะคะ
แม่โสดค่ะเอาแม่มีหนูได้ไงวะ
ไม้ไผ่
เอ้ยข้อต่อไปนะคะ <laughs> ที่เราจะพูดกันในนี้ก็คือว่าหนูก็ประสบการณ์กับคนที่เหมือนจะขึ้นคานรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือการที่แบบไม่แคร์แบบแผนของสังคมไม่บอกว่าชอบตดชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เสมอไปแบบว่าเจ
ไม่เสมอไปอ่ะฉันทั้งตดทั้งเลอฉันยังมี แฟนเลยอ่ะ
แฟนโหยพอพึ่งจะหลุดเดี๋ยว
ผู้หญิงอาจจะมีอาการที่ติด sex toy เวลามีอะไรกับแฟนไม่สำเร็จแต่ว่าเวลามีอะไรกับของเล่นสำเร็จอะไรเงี้ยงงไม่เป็นไรเรามาเปลี่ยนประเด็น
ไม่งง เข้าใจเรื่องเนี้ยอินพ่อแม่นั่งร้องไห้แล้วเนี่ยพันนี้ ผู้หญิงเนี่ยไม่กล้าที่จะเสี่ยงอยู่กับชีวิตคู่อะไรเงี้ย
ก็เป็นได้เพราะว่าบางทีเนี่ยผู้หญิงถูกเลี้ยงดูมาแบบว่าอ่ะอยู่ในครอบครัวหนึ่งที่อาจจะมีความ perfect มากๆพอเราที่ติดปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นแบบว่ามีจุดบกพร่องเยอะกลัวจะรับไม่ได้ก็เลยไม่กล้าที่จะเสี่ยงเอาตัวเองไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อ
เข้าใจไหมเนี่ยจบเลยเงียบเลยรู้เรื่อง
นั่นแหละ <laughs> วืด
โอเควืดมาก
ก็ปล่อยผ่านไป
อาจจะมีคนภายนอกเนี่ยมองว่าเราเป็นเลสเบี้ยน
เลสเบี้ยนเงี้ยเขาวัดจากอะไร
ก็เหมือนกับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบไม่เคยมีแฟนเลยอะตอนเรียนก็ไม่มีแฟนเรียนจบมาก็ไม่มีแฟนดังนั้นผู้ชายรอบข้างอาจจะมองเราได้ว่าเฮ้ยชอบผู้ชายปะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายแบบไม่เคยมีแฟนเลยจบมาก็ไม่เคยมีแฟนเราก็มองเขา
ว่าเป็นตุ๊ด
อย่างเช่นเราแบบว่ายึดติดกับพวกนิยามความรัก
อุดมการณ์นู่นนี่นั่น
อุดมคติเก็บข้อเสียแต่ละอย่างมาแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจออย่างนี้นะก็เลยทำให้เราไม่กล้าที่จะแบบทุ่มไปอะไรอย่างนี้
ก็ ใช่ก็คือเหมือนกับผู้หญิงที่มีทัศนคติต่อความรักแบบ perfect
ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ฉันไม่เอาเพราะหนูเป็นนะ เพราะคิดเสมอว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงเวลาเราอ่านนิยายอย่างเงี้ยมันจะ
ก็อยากได้ไหมอยากได้ปะ
ใช่ไหมอินนี่เป็นป่ะ
อืมชอบชอบ
ต้องเคยเป็นใช่ไหมอ่านนิยายดูทรงก็รู้ละ
อ่ะชอบผู้ชายแบบไหนคะ
สูงสูงร่ำร่ำหุ่นได้มาตรฐานของชายไทย
โอ้โหเขาทรายเขาทราย
เอ้ยไม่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 
ไม่ได้ ล่ำนะล่ำมากล่ำสัน
เอาแบบในเครื่องแบบได้ปะ
เครื่องแบบเป็น
นักดับเพลิงนักดับเพลิงเลยสีส้มๆ
เอ้ ยไม่ใช
รป่ภ
ไม่ใช่
บุรุษพยาบาลบุรุษไปรษณีย์อะไรเงี้ย
เอ้ยอย่างเงี้ย
บุรุษไปรษณีย์นะ
ป้าบุรุษพยาบาลสิ
บุรุษพยาบาลเป็นตุ๊ดน่ะ
ไม่หรอก
ไม่วันนั้นหนูเห็นเข็นมาหลบค่ะหลบ
ด้วยความที่อยู่โรงเรียนหญิงล้วนมาตลอดมีเพื่อนเป็นผู้หญิงทุกอย่างเป็นผู้หญิงเป็นชะนีหมดเลยสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่เคยชินแล้วก็ไม่กล้าที่จะอยู่กับผู้ชาย
อาจจะเป็นบางคนหรือเปล่าหนูว่าโรงเรียนหนูผู้หญิงเยอะ
จริง
พอออกมาเจอผู้ชายเนี่ยก็ดีกระดามากแรดเลยแรดเลยก็เป็นสาวอ้าวอย่างนี้เลยนะ
แรดเลย แรดเลย เราเนยอยู่โรงเรียนผู้ชายหรือผู้หญิงล้วน
หญิงล้วน
ใช่เพราะว่า
เป็นไงเป็นไงเจอผู้ชายแล้วเป็นไง
สตรีประเสริฐศรี
นี่เห็นไหมไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดดูท่าก็รู้แล้วมันหนูเยอะ
นี่ ขออีกรอบนึงได้ไหมคะ
1 2 3อ้าวเตียงสั่น
ต้องอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยต้องแต่งติ๊ก
แต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยดีดาเข้าไปไหน
แต่งหน้าก่อน
ใช่
เต้นท่าแน่นอกดิ
แน่นอก
อย่างเงี้ยเหรอ
จึงเจ้าอ๋อ เจียวไว้นานไปที่ใจชอบ
พอพอพอ
โอเคพอกันได้ปะอีกอย่างคือแบบมองผู้ชายทุกคนว่าแบบมันแง่ลบอะผู้ชายส่วนมากไม่ดีคนนี้ก็ต้องเป็นไม่เอาอะไรอย่างนี้ทำให้เราแบบว่าไม่กล้าขึ้นคาน
แต่พูดถึงในชีวิต จริงแล้วเนี่ยผู้ชายไม่มีคนไหนที่ perfect ไม่มีคนไหนที่แบบว่ามีแต่ด้านสีขาวนะคะ
พี่เนินถามอะไรอย่างดิเคยมีแฟนไหม
มี
จริงอะ
มี
มีรูปแฟนปะ
ไม่บอก
อ่ะขอดูหน่อยก็ได้เนี้ย
เอาเป็นว่าน้องเนยนะคะเป็นที่มาของคำว่าสวยเลือกได้
เลือกไม่ได้ก็จะเลือก
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาจจะมีแต่เพื่อนเพศเดียวกันไม่มีผู้ชายเลย
แอนว่ามันหลายๆข้อมันตรงกับหนูวะ หนูจะขึ้นคานไหมเนี่ย
เป็นไปได้สูงแต่ถ้าขึ้นทางอธิกวยก็โอเคนะใหญ่ดี
ใช่ก็โอเคก็เราดี เอาตัดเข้าประเด็นต่อไปดีกว่าค่ะ <laughs> ไปงานสังสรรค์อุตส่าห์ไปเจอเพื่อนแบบว่าสังคมใหม่ๆแล้วแต่ว่าดันอยู่กับเพื่อน
ใช่แทนที่เราจะไปทำความรู้จักกับกลุ่มผู้ชาย หรือกลุ่มที่ผู้หญิงที่มีผู้ชายอยู่แกล้งทำไปคุยกับผู้หญิงแต่จริงๆแล้วสนใจผู้ชายในกลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทำก็อยู่กับเพื่อนเรา
มีโอกาสที่ขึ้นคานได้ไม่มีการแบบพบเจอคนใหม่มีใครมาจีบมาสแคสด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ บางทีแบบ สแครช
มาทักทายสู
อย่างเงี้ยอย่าง
หนู
เงี้ยเหรอ
อ่ะโอเคเอาเป็นว่านะคะที่บอกมาทั้งหมดนี้ที่บอกว่าเป็นสัญญาณแห่งการขึ้นคานนะคะไม่ใช่ทั้งหมดบางคนอาจจะมีลักษณะนิสัยแบบนี้แต่อาจจะไม่ขึ้นคานกันได้โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สุดใจดีที่ทำให้เราสวยวิ้งจากร้านน้องนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องเนยรักโลก้
เย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราลาไปก่อนค่ะปิดม่านม่านรูด
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปเลยค่ะดึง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 
รูดม่าน
เจ๊ เอ้
เออ
วเอ้
All together
วเคยดูในละครไหม
is good.
จริงๆจริงๆอยู่ข้างใต้ ผ้าห่มอ่ะผ้าห่มผ้าห่ม
I just wonder if you
โอ้โหฝุ่นฟุ้ง
โอ๊ย
like
เลยว่ะ
I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight.